เขาให้เรามองหา assumption ของ argument นี้นะครับ assumption ก่อนอื่นมีคำศัพท์ที่ น่าจะรู้นะครับ ควรจะต้องรู้ใช้คำว่าควรดีไหมครับ emerge นะครับ emerge แปลว่า become known come out ก็คือเป็นที่รู้กันทั่วไปเป็นที่รู้จัก เนาะ แล้วก็ intake นะครับอันนี้เราจากคำศัพท์ ก็น่าจะได้มั้งก็คือเอาเข้าเอาเข้าในที่นี้หมายถึงเอาอาหารเข้านะ ความหมายที่ เป๊ะๆของมันคือปริมาณอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ คำศัพท์สองตัวนี้มั้งที่น่าสนใจ เนาะ แล้วก็ argument นี้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับเขาบอกว่า despite years of butter and saturated fats being given a bad press นะครับว่า ตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวก butter แล้วก็อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวเนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายถูกมองว่าถูกกล่าวถึงในแง่ร้ายถูกกล่าวถึงในแง่ร้ายนะครับแต่ว่า เมื่อไม่นานมานี้เราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย study ที่เขาทำตอนปี 1980 ที่บอกที่พูดถึงอันตรายของการกินไขมันมากเกินไปเนี่ยมันใช้ข้อมูลที่ misleading ก็คือข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิด ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นนะครับ มันใช้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วดังนั้นเขาก็เลยสรุป ว่าสรุปก่อนกลางทาง มันจะมีข้อสรุปต่อไปอีก อันนี้เป็นข้อสรุประหว่างทางนะครับ เป็น intermediate conclusion เป็นข้อสรุประหว่างทางข้อสรุปว่า ดังนั้นไอ้ guidance ก็คือข้อแนะนำที่ อ้างอิงจาก study เหล่านี้ก็คือ study ปี 1980 ประมาณช่วงปี 1980 ที่ใช้ข้อมูลที่ผิดเนี่ย ที่คำ guidance ข้อแนะนำอะไร ข้อแนะนำที่บอกว่าให้เราลดการรับประทานไขมันอิ่มตัวเนี่ยก็ cannot be justified ก็คือไม่สมเหตุสมผลแล้วล่ะไม่ได้รับการสนับสนุน นะคือไม่ make sense ไม่สมเหตุสมผลไม่น่าเชื่อถือนะครับ แล้ว study เหล่านี้ study เหล่านี้ที่พูดถึงข้างบนนี้ที่ใช้ misleading data set นะครับเขาบอกว่าเขาแนะนำว่าการรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงๆเนี่ยครับจะมีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของ โรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็เพื่อที่จะป้องกันไอ้โรคนี้นะครับ เราควรจะรับประทานไม่เกิน 10%ของปริมาณอาหารของเรานะครับ diet ก็คือปริมาณอาหารเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าลดน้ำหนักอย่างเดียว โอเคไหม แล้วอันสุดท้ายเนี่ยเป็น conclusion ของ argument นี้ก็คือเมื่อ research ที่พูดถึงข้างบนนี้ที่แนะนำว่าเรากินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวไม่เกิน 10%นะ เนี่ยมันถูก discredit ว่ามันใช้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ enjoy the taste our grandparents enjoy ก็คือเอาง่ายๆคือสามารถ enjoy eating ได้แล้ว โอเคปะ enjoy eating ได้แล้ว ไม่ต้องสนใจแล้วว่าไขมันอิ่มตัวมันจะมากจะน้อย ก็งานวิจัยมันผิด มันใช้ข้อมูลที่ผิด ดังนั้นคำแนะนำที่ออกมาจากงานวิจัยนั้นก็ไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นกินเลยกินได้ตามสบาย นะครับ นี่คือ argument ในข้อนี้นะครับ และ assumption ของ argument อันนี้คืออะไร ก็ อันนี้เดี๋ยวนะ ขอเปิดดูก่อน อันนี้เป็น fact ที่เขาบอกใน argument ถูกไหมแล้วก็เขาสรุปจาก fact นี้ว่าคำแนะนำที่ based on study ที่ใช้ข้อมูลที่ผิดเนี่ย มันก็ cannot be justified คือไม่น่าเชื่อถือแล้วล่ะ แต่เขาก็สรุปสุดท้ายว่าดังนั้นเมื่อ research อันนี้ถูก discredit แล้วนะ เราก็สามารถ enjoy eating ได้ เนาะ ประมาณนี้ครับลำดับของ argument ที่อยู่ที่เขาให้มาประมาณนี้ แอบดูคำตอบได้ไหมข้อ 26 ข้อ 26 มีคนตอบถูก 3 คน แล้วก็มีคนตอบ ผิดอีก 3 คนที่ตอบจะพูดนี้เขาก็รู้หมดสิเนาะ อันนี้มีคนตอบข้อ E 3 คน มีคนตอบข้อ C 3 คน แล้วมีคนตอบ D dog คนหนึ่ง เราเอาเสียงส่วนน้อยบ้าง เสียงส่วนน้อยคืออะไรอ่ะ เสียงส่วนน้อยคือ D dog ใช่ไหม People follow public health advice and limit their saturated fat intake ข้อ D ไม่ถูก ข้อ D ไม่ถูกครับ ทำไมไม่ถูกทำไมมันไม่ใช่ assumption เพราะว่าถ้าเรา negate ถ้าเราปฏิเสธว่าข้อ D มันไม่จริง มันก็ไม่มีผลกระทบกับ conclusion อยู่ดี conclusion บอกว่า เราสามารถ enjoy eating ได้แล้วเนาะเพราะว่า research มันผิดเนาะ ข้อ D บอกว่า people follow public health advice ที่ผู้คนทำตามคำแนะนำ ไหม ถ้าทำตาม ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำตามแล้วก็ได้ คุณก็ enjoy eating ได้ ถูกปะถ้าไม่ทำตาม คุณก็ enjoy eating ได้อยู่แล้ว ไม่ว่า research มันจะถูกหรือไม่ถูก ดังนั้นข้อ D dog ครับ ไม่ว่ามันจะจริงหรือมันจะไม่จริง มันจะไม่มีผลกระทบกับ conclusion เลย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คุณสามารถ enjoy eating ได้ นะ ดังนั้นข้อ D ไม่ใช่ ข้อ C กับข้อ E ใช่ไหมเอาข้อ E ก่อนไหม D แล้วก็ E เนาะ ข้อ E เนี่ยบอกว่า it is possible to conduct long-term studies that can be used to draw meaningful conclusions about health นะครับว่าเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ที่เราจะทำการ study ในระยะยาวเพื่อที่จะนำไปสู่ข้อสรุป เกี่ยวกับสุขภาพ คือเหมือนกับ งานวิจัยเนี่ย มันให้ข้อสรุปได้จริงหรอ ข้อ E คือบอกว่ามันให้ข้อสรุปได้ เป็น assumption ไหมจำเป็นไหม มันให้ข้อสรุปได้หรือไม่ได้นี่มีผลกระทบกับ conclusion วะ นะครับ อันนี้เป็นคำถามก็ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นอยู่ดี เนื่องจาก conclusion นะครับเขาบอกว่า research เนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นเรา enjoy eating ได้ ถ้ามันเป็นไปได้ที่จะ ทำ long term study แล้วสามารถนำไปสู่ข้อสรุปเกี่ยวกับสุขภาพได้ แต่ research นั้นมันก็ไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่าเขาใช้ข้อมูลที่ผิด ดังนั้นเราก็ยังคง enjoy eating ได้ แล้วถ้าเรา negate ว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้ล่ะที่จะทำงานวิจัยแล้วสามารถให้คำแนะนำด้านสุขภาพได้ ก็ดีเราก็ยังคง enjoy eating ได้อยู่ดี ถูกปะ ไม่ว่ายังไงก็ตามใน conclusion ไม่เปลี่ยนไม่กระทบเลย ครับเพราะ conclusion ของ argument นี้มันไม่ได้อ้างอิงผลงานวิจัย มันอ้างอิงว่าผลงานวิจัยไม่น่าเชื่อถือ นะไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นข้อ E ไม่ใช่ assumption ข้อ E จะเป็น assumption อาจจะเป็นได้ถ้าเกิดว่า conclusion ของ argument นี้ครับมันอ้างอิงงานวิจัยอะไรบางอย่างที่บอกว่าเฮ้ยคุณกินได้ แต่นี้มันไม่ใช่ถูกปะ ดังนั้นข้อ E ไม่ใช่ครับ ข้อ C เป็นคำตอบที่ถูกแล้วนะครับ ข้อ C เป็นคำตอบที่ถูกแล้ว อ้อยซอยอ้อยอิงให้ลุ้นกันอย่างนั้นเองนะครับ ข้อ C ถูกแล้ว ข้อ C บอกว่า มันจะต้องไม่มีงานวิจัยอื่น ๆ ที่ตามมาหลังจากนั้นที่ suggest ว่ามันมีความเสี่ยงทางสุขภาพที่เกิดจากไขมันอิ่มตัวนะครับ เพราะ argument บอกว่า งานวิจัยในปี 1980 นะมันไม่ถูก ดังนั้นฉันกินได้ ฉัน enjoy eating ได้ เขาต้องเชื่อว่าหลังจากปี 1980 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย มันต้องไม่มีงานวิจัยอื่นแล้วที่ใช้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือกว่า แล้ว suggest ว่าคุณไม่ควรกิน ถูกไหม นะเขาต้องเชื่อว่ามันไม่มีงานวิจัยอื่นแล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ มีก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นข้อ C เป็น assumption ครับ ถ้าข้อ C ไม่จริง ก็คือมันมีงานวิจัยอื่นที่หลังจากนั้นหลังจากปี 1980 ที่บอกว่าคุณห้ามกิน เขาก็กินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อ๋อ แต่อันนี้มันนิดนึงคือ มันดีที่สุดในบรรดาตัวเลือกที่เขาให้มา แต่ว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ เพราะว่า ถ้าอันนี้มันไม่จริงนะ ถ้าอันนี้มันไม่จริง มันก็ยังมันจะมีผลกระทบกับ conclusion แค่ เสี้ยวหนึ่งไม่ perfect เพราะว่าถ้าต่อให้มันมีงานวิจัยนี้มา แต่ถ้าคนไม่เชื่อ ไม่เอาเขาบอกว่ามีงานวิจัยแต่เราก็จะกิน มันก็ affect conclusion อยู่ดี นะครับ แต่มันดีที่สุดในบรรดาเท่าที่มีแล้วในตัวเลือก5ข้อนี้ นะครับ โอเคไหม โอเคไหม เขาเดี๋ยวพอเข้าใจพี่ใช่ป่าวว่าทำไมมัน partially affect conclusion คือเรามองว่า assumption ของ argument เนี้ยมันมี2ข้อคือ C กับ D แต่ถ้าข้อ D ไม่จริงอ่ะ conclusion ไม่กระทบอะไรเลย แต่ข้อ C ไม่จริงเนี่ยมันจะกระทบมันจะเป๋ๆไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นข้อ C ดีกว่า นะ ลองกลับไปพิจารณาดูนะครับ แล้วถ้าเห็นแย้งอะไรยังไงก็บอกมาได้